พบกับช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผมอ่าตอนนี้วิ่งไล่แปะกับพี่แล้วนะครับผมอ่าแม่เตยเป็นตัวกันนะครับผมนี่เอาโอบรอดได้ไหมเอารอดไม่ได้ เอารอดแม่ไม่ได้ <laughs> เอารอดแม่ไม่ได้หาแม่ไม่เจอเอาวิ่งไล่แปะแล้วที่อ้าวนี่เอาเอาจะรอดตามพี่เอารอดไม่ได้ <laughs> เอาโอ้โอ้รอดไม่ได้ เอารอดไม่ได้ เอารอดไม่ได้ <laughs> โอ้เล่นไล่แปะกันแล้วอาลีลีข้าวสารเอ่อสาวพนานข้าวเปลือก เด็กน้อยตาเหลือกคดข้าวใส่จาน <laughs> หลอดมาได้โอ้ยหลอดมาได้โอ้ยเออโอ้โอ้รอดไม่ได้แล้วโอ้เนี่ยเอาแปะพี่จะแปะพี่ได้ไหมนี่หาจะแตะพี่ได้ไหมนี่โอบดูนี่ <laughs> โอ้ยสิแตะพี่ได้ปะนี่เอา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 หาพี่ไม่เจอ เอาหาพี่ไม่เจอแล้วโอ้ลีลีข้าวสารสองพนานข้าวเปลือกเอ่อเด็กน้อยตาเหลือกคดข้าวใส่จานโอ้ยรอดพี่ไม่ได้ <laughs> โอ้โอ้มุดตามพี่ไม่ได้แล้วโอ้บุญ มุดตามพี่ไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ไปโอบโอบไปโอบโอ้ย <laughs> โอ้ยตามไม่ทันแล้วบักหลาเอ้ยบักหลาโอบุญเออรอดไม่ไหวแล้วโตแล้วโอบุญ <laughs> รอดตามพี่ไม่ไหวแล้วโตแล้ววายนี่โดนเพี้ยก้นไปหนึ่งทีนะครับ ผมบักหลาโอบุญ <laughs> สรุปว่าแปะพี่ไม่ได้นะครับ ผมบักหลาโอบุญของเรานะครับ ผมแม่แม่